สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุตาภัทร ทรัพย์สุริตมาจากโรงเรียนศรีบุณยานนท์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องนักประดาน้ำไม่หวนกลับค่ะ โจทย์ของเราก็คือวางนักประดาน้ำคาร์ทีเซียนอย่างง่ายในท่อแนวดิ่งที่มีน้ำอยู่เต็ม ความดันที่เพิ่มขึ้นในท่อจะทำให้นักประดาน้ำจมลง เมื่อจมถึงระดับความลึกหนึ่ง นักประดาน้ำจะไม่ลอยกลับขึ้นมาอีกเลย แม้ความดันจะกลับไปที่ค่าเริ่มต้น จงสืบเสาะปรากฏการณ์นี้ และระบุว่าพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องมีผลต่อนักประดาน้ำอย่างไรค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะคำแรกเป็นคำว่าลอยค่ะ ก็คือการทรงตัวอยู่บนผิวน้ำเมื่อจมลงไปแล้วสามารถลอยกลับขึ้นมาที่เดิม สองคำว่าหวนกลับ คือการจมลงไปใต้ผิวน้ำแต่สามารถลอยกลับขึ้นมาที่เดิมได้ สามคำว่าไม่ไม่หวนกลับ คือการจมลงไปใต้ผิวน้ำและสามารถลอยกลับขึ้นมาที่จุดเดิม สี่คำว่านักประดาน้ำก็คือ dropper ที่เป็นแบบจำลองของนักประดาน้ำค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ทฤษฎีแรกก็จะเป็นแรงพยุงและหลักของอาร์คิมิดิส ก็คือน้ำหนักวัตถุที่หายไปเมื่อชั่งในของเหลว จะเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่มีปริมาตรเท่ากับปริมาตรวัตถุที่จมลง ซึ่งจากรูปจะเห็นว่าแรงพยุงจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของวัตถุที่จมลงไปค่ะ ต่อไปความดันนะคะ ก็คือแรงที่กระทำบนพื้นที่หนึ่งตารางหน่วยในแนวตั้งฉากกับพื้นที่นั้น หรือแรงดันในหนึ่งหน่วยพื้นที่ ซึ่งจะได้ตามสูตรว่า P เท่ากับ F ส่วน A ค่ะ ต่อไปเป็นความดันในของเหลวนะคะ ก็คือสำหรับของเหลวที่อยู่นิ่งณอุณหภูมิหนึ่ง ความดันของของเหลวจะแปรผันตรงกับความลึกและความหนาแน่นของของเหลวเสมอ ไม่ขึ้นอยู่กับรูปร่างภาชนะหรือปริมาตรของของเหลว ซึ่งจะได้ตามสมการว่า P เท่ากับ rho G H ค่ะ เป็นการต่อไปเป็นการออกแบบการทดลองนะคะ อุปกรณ์การทดลองของเราก็จะมีกระบอกตวงสูง หนึ่งร้อย เซน กระบอกเข็มฉีดยา dropper น้ำเปล่า น้ำมัน จุกยาง สายยาง กระบอกสูบลม แล้วก็น้ำตาลค่ะ การทดลองของเราจะแบ่งเป็นสามการทดลองนะคะ การทดลองแรกก็คือความดันที่มีผลต่อ ที่มีผลให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับค่ะ วัตถุประสงค์ของเราก็คือเพื่อศึกษาความดันที่ส่งผลให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับ สมมติฐานของเราก็จะเป็นความดันมีผลต่อความลึกที่จมจนถึงตำแหน่งที่ไม่หวนกลับ ต่อไปจะเป็นตัวแปรนะคะ ก็ตัวแปรต้นของเราจะเป็นค่าความดัน ตัวแปรตามก็จะเป็นจุดที่ไม่หวนกลับ ตัวแปรควบคุมก็จะเป็นปริมาณน้ำในกระบอกตวง มวลของนักประดาน้ำ ขนาดของนักประดาน้ำ วิธีการทดลองของเราก็คือ ขั้นที่หนึ่งก็คือเติมน้ำเปล่าลงในกระบอกตวง สูงขึ้นจากพื้นดิน เก้าสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ขั้นที่สองจะเป็นเติมน้ำลงในนักประดาน้ำให้มีมวล หกจุดแปด กรัม หรือว่าลอยปริ่มน้ำ แล้วก็ใส่ลงไปในกระบอกตวง สาม ก็คือปิดจุกยางให้แน่น สี่ ก็คือสูบลมจากกระบอกสูบลมให้ถึงจุดที่น้ำเข้าไปแทนที่อากาศในนักประดาน้ำทำให้นักประดาน้ำไหลลง ห้า เมื่อนักประดาน้ำเริ่มไหลลงให้สังเกตความลึก และก็จุดที่หวนกลับค่ะ หก เพิ่มแรงสูบให้ถึงจุดที่นักประดาน้ำไม่หวนกลับค่ะ ต่อไปจะเป็นวิดีโอนะคะ ค่ะ จากวิดีโอเมื่อกี้ก็ได้ผลสรุปการทดลองดังนี้นะคะ ก็คือจากตารางผลการทดลองจะพบว่าจุดที่นักประดาน้ำไม่หวนกลับจะมีค่าความดันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ บาร์ หรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ปาสคาลค่ะ ต่อไปเป็นการทดลองที่สองค่ะ คือมวลของนักประดาน้ำ วัตถุประสงค์ของเราก็จะเป็นการศึกษามวลของนักประดาน้ำที่มีผลต่อการไม่หวนกลับ สมมติฐานก็จะเป็นมวลของนักประดาน้ำที่มีผลต่อความดันที่ส่งผลให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับค่ะ ตัวแปรต้นของเรานะคะ ก็คือมวลของนักประดาน้ำ ตัวแปรตามก็จะเป็นค่าความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับ ตัวแปรควบคุมของเราก็จะเป็นปริมาณในน้ำในปริมาณน้ำในกระบอกตวง ขนาดของนักประดาน้ำ แล้วก็ชนิดของสารละลายค่ะ วิธีการทดลองอะค่ะ ก็คือขั้นที่หนึ่งก็คือเติมน้ำลงในกระบอกสูง กระบอกตวงให้สูงขึ้นจากพื้นดิน เก้าสิบห้า เซนติเมตร สอง ก็คือปรับมวลของนักประดาน้ำให้มีมวล เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดศูนย์ หกจุดหก หกจุดสี่ และ หกจุดสอง กรัมตามลำดับค่ะ สาม ปิดจุกยางให้แน่น สี่ ก็คือสูบลมจากกระบอกสูบให้ถึงจุดที่น้ำเข้าไปแทนที่อากาศ แล้วก็นักประดาน้ำเริ่มไหลลงค่ะ ห้า เมื่อนักประดาน้ำเริ่มไหลลงให้สังเกตความลึก แล้วก็นักประดาน้ำถึงความลึกของนักประดาน้ำที่ถึงจุดหวนกลับค่ะ หก ก็คือเพิ่มแรงสูบให้ถึงจุดที่ไม่หวนกลับค่ะ ต่อไปเป็นตารางสรุปผลการทดลองนะคะ ก็คือจากตารางผลการทดลองเนี่ยจะพบว่านักประดาน้ำ มวลของนักประดาน้ำจะมีผลต่อความดันที่ส่งผลให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับ ก็คือว่ายิ่งมีมวลมากก็จะใช้ความดันที่น้อยลงค่ะ ต่อไปการทดลองที่สามก็จะเป็นความหนาแน่นของสารละลาย วัตถุประสงค์ของเราก็คือการศึกษาความหนาแน่นที่มีผลต่อความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับ สมมติฐานของเราจะเป็นความหนาแน่นมีผลต่อความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับ ตัวแปรต้นของเราจะเป็นความหนาแน่นของสารละลาย ตัวแปรตามก็จะเป็นค่าความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับ ส่วนตัวแปรควบคุมเราจะเป็นปริมาณน้ำในกระบอกตวง ปริมาณน้ำเบื้องต้นในนักประดาน้ำ แล้วก็ขนาดของนักประดาน้ำค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการทดลองนะคะ หนึ่งก็คือเติมน้ำมัน แล้วก็น้ำเชื่อมลงในกระบอกตวงอย่างละกระบอกสูงขึ้นจากพื้นดิน เก้าสิบห้า เซนติเมตร สองก็คือเติมน้ำลงในนักประดาน้ำให้มีให้สามารถลอยปริ่มน้ำได้ และใส่นักประดาน้ำลงในกระบอกตวง สาม ปิดจุกยางให้แน่น สี่ สูบลมจากกระบอกสูบลมให้ถึงจุดที่น้ำเข้าไปแทนที่อากาศ และทำให้นักประดาน้ำเริ่มไหลลง ห้า เมื่อนักประดาน้ำเริ่มไหลลง ให้สังเกตความลึกที่นักประดาน้ำถึงจุดที่หวนกลับ หก ให้เพิ่มแรงสูบจนถึงนักประดาน้ำไม่หวนกลับค่ะ ต่อไปจะเป็นวิดีโอของสองทางการทดลองค่ะ ต่อไปเป็นตารางสรุปผลการทดลองค่ะ ก็คือจากตารางเนี่ยจะเห็นว่าในน้ำเชื่อมจุดที่นักประดาน้ำไม่หวนกลับก็จะมีค่าความดันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด บาร์ หรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่น ปาสคาล ส่วนในน้ำมันจะเป็น ศูนย์จุดหก บาร์ หรือ หกหมื่น ปาสคาล ซึ่งสังเกตว่ายิ่งค่าความหนาแน่นน้อยจะใช้แรงใช้ค่าความดันน้อยลงไปด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นอภิปรายผลการทดลองค่ะ อภิปรายผลการทดลองของเราก็คือสรุปได้ว่า เอ่อมวลของนักประดาน้ำและความหนาแน่นของสารละลายมีผลต่อค่าความดันที่ส่งผลให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับขึ้นมา เนื่องจากการทดลองที่ สอง เราได้มีการปรับค่ามวลของนักประดาน้ำและเมื่อทำการทดลองพบว่ามวลของนักประดาน้ำมากขึ้นจะมีค่าความดันน้อยลง และเมื่อนักประดาน้ำมีมวลน้อยลง จะมีค่าความดันมากขึ้น ซึ่งสังเกตได้ว่ามวลของนักประดาน้ำจะแปรผกผันกับค่าความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับ และความหนาแน่นของสารละลายจะมีผลต่อความดัน เนื่องจากการทดลองที่ สาม ได้นำน้ำมันและน้ำเชื่อม ซึ่งมีความหนาแน่นน้อยกว่าและมากกว่าน้ำเปล่าตามลำดับ เมื่อทำการทดลองจะเห็นว่าในน้ำมัน นักประดาน้ำไม่หวนกลับ ที่ค่าความดัน ศูนย์จุดหก บาร์ หรือ หกหมื่น ปาสคาล และน้ำเชื่อม นักประดาน้ำจะไม่หวนกลับที่ค่าความดัน หนึ่งจุดแปด บาร์ หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปาสคาล จึงกล่าวได้ว่าค่าความหนาแน่นน้อยจะส่งผลให้ความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับมีค่าน้อย และถ้าความหนาแน่นมากจะส่งผลให้ค่าความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับมีค่ามาก ซึ่งสังเกตได้ว่าความหนาแน่นของสารละลายจะแปรผลตรงกับค่าความดันที่ทำให้นักประดาน้ำไม่หวนกลับค่ะ ขอบคุณค่ะ